Vanillasurprise อ่ะโฟโต้แกะดูสิ อ่า มีอะไรบ้างไหนบูหมุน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 โอเค แกะได้ไหม แกะออกมาจะเป็นถ้วยแบบนี้
แกะกันหมุนอ่ะ
หมุน อ่ะไหนเปิดออกมามีอะไรฮะ
ว้าสติกเกอร์
รดน้ำต้นไม้ บีบดิบีบ โฟกัสบีบ โฟกัสบีบ อืมโหรดน้ำต้นไม้หน่อย
ต้องเปิดฝาไม่ใช่เหรอ
ไม่ ต้องให้มันเปื่อยเอง รดไปรดไป
ช่วยดีหน่อย
เออ เออ รดน้ำกระจิ๋มกระจ่อยมาก
ตกใจหมด
ของโฟกัสปูดแล้วของโฟกัสปูดแล้วโฟกัสโฟกัสจะปูดแล้ว
เห็นแล้วเห็นแล้ว
ลอยแล้วโฟกัสเฮ้ยเป๊ะแล้วเป๊ะบอกเป๊ะ
อีก
เอ้ยโฟกัสเป๊ะแล้ว
ฮะ
เอ้ย โฟกัส
คนละโซ่
เฮ้ยโฟกัสเป๊ะแล้วรดน้ำแล้วมันเปียออกมาแล้วโฟกัส
โอ้ยน่ารักอะตัวเนี้ย
โอ้ยของโฟกัสออกมาแล้วเป็นตัวกระตุยของโฟกัสแล้วของโฟกัส
เฮ้
โอ้ยโอ้ยลอยขึ้นมาแล้วของโฟกัสไหนหยิบตุ๊กตุนออกมาสิโฟกัสหยิบตุ๊กตุนออกมาแต่พาหยิบออกมา
เอ้ย อ๋อมา
มาพาช่วยหยิบโอ้โฟกัสมาแล้วของตัวโฟกัสไหน โอ้ อ่ามีอุปกรณ์แต่งตัว
เอ๊ะ รองเท้าฉันอีกคู่หนึ่งไปไหน
แล้วของโฟกัสล่ะโฟโต้ล่ะลูกโอ้มีอุปกรณ์แต่งตัววุ่นวายมากกับการแต่งตัวของวันนี้นะคะ
อีกคู่หนึ่งของฉันไปไหน มาใส่ชุดเลย
ใส่ชุดเล
เออทำไมโฟกัสเป็นกระโปรงอะทำไมของหนูมันเป็นชูชีพ
ย อ่า เอา โอ้ใส่แขนใส่แขนใส่เสื้อหน่อยใส่เสื้อ
โอ้ดู
อันไหนใส่เสื้อใส่เสื้อ
รองเท้ารองเท้า
เออไหนอ้าวโฟโต้ใส่เสื้อแล้วชุดกระโปรงใส่รองเท้าเรียบร้อย
ฉัน
โฟกัสได้ไหมใส่เสื้อได้ไหม
จะมีไฟ
อืมใส่รองเท้าใส่รองเท้ากลับกลับข้างแล้วรองเท้ากลับข้างแล้ว
ของฉันเสร็จแล้ว
อ่ากลับข้างกลับข้างอ่ารองเท้ารองเท้าใส่รองเท้า อ่าใส่รองเท้าไหนของโฟโต้เป็นไง โอ้ไหนหน้าตาหน้าตาดุ้งดุยดุ้งดุยไหนกันคะ อ้ายหัวก็มีไฟนะจ๊ะวันนี้ ทำไมใส่เสื้อนัดกันมาเสื้อสีเดียวกันเลยอ่ะแต่กระเป๋าคนละสี เฮ้ยกระเป๋า
อ้ายังไม่เต็มใส่ตาฉันอ่ะ
กระเป๋าโฟกัสสีอะไรนะ สีส้มอ่ะของโฟโต้สีฟ้านะจ๊ะแต่นัดเสื้อกันมาเลยคนนึงทำไมเสื้อสั้นคนนึงทำไมเสื้อยาวล่ะจ๊ะ อ่าเอาสติกเกอร์มาแปะถ้วยได้ด้วย ชอบไหม
ชอบ
<laughs>